สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดังนั้น วันนี้แม่หมอก็จะมา ตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีเมถุนนะคะ ท่านที่เกิดในราศีเมถุนในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบหก มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตาม ขอให้จำไว้ว่าราศีเมถุนคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่นะคะ อิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คืออิงจากไพ่ทาโรต์นี้แล้วก็ไพ่เลอนามองนี้นะคะ เพราะว่าในไพ่ทั้งสองชุดนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนานะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยค่ะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากัน ท่านที่เกิดในราศีเมถุนช่วงเดือนมิถุนายนนี้ โดยสภาพทั่วๆไปแล้ว ท่านก็ยังอยู่สุขสบายดีอยู่ดีกินดีมีความสุขนะคะ แต่ทีนี้ว่า แม่หมอจะตรวจ เช็คย่อยทีละเรื่อง ดูเรื่องการงานก่อน สำหรับหน้าหน้าที่การงานท่านที่เกิดในราศีเมถุนนี้นะคะ ดวงการงานช่วงระหว่าง ครึ่งเดือนแรกนี้ การงานยังไม่ค่อย จะเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ ยังไม่ลงเอยยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ มันยังมีอุปสรรค มันยังมีติดขัด ติดขัดอันนั้นติดขัดอันนี้นะคะ มันยัง ไม่เข้ารูปเข้าร่างอะไรอย่างนี้นะคะ คือหมายความว่าท่านที่เคยทำงาน ก็คือมันก็ดีเป็น ไม่ว่าหน่วยงานที่ท่านทำนั้นมันจะดีจะมั่นคงก็ตาม แต่ถ้าว่าตัวท่านนี้เมื่อเข้ามาสู่ช่วงเดือนมิถุนาตัวท่านนี้อาจจะยังเหมือนมันไม่พร้อมในบางเรื่องบางอย่าง ไม่พร้อมที่จะ ลุยได้เต็มที่ในบางจุดบางเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ หรือบางท่านเข้ามาสู่ในงานใหม่อะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ได้เข้า ที่เข้าทางอะไรมันก็ยังเป็น ติดติดขัดขัดอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าว่าด้านการงานที่ท่านทำอยู่นี้ มันยังดีและมั่นคงดีอยู่ และงานนี้ มันก็ยังมั่นคงสร้าง เงินให้กับท่านได้ดีอยู่เพียงแต่ว่าเฉพาะตัวท่าน มันยังมีอุปสรรคมันยังติดขัดในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ พอเข้าสู่ช่วง ครึ่งเดือนหลังเท่านั้นเอง ด้านการงานที่ท่านทำอยู่นี่ก็เริ่มดีทั้งตัวท่านนี้ก็ทำงานไปได้ดีนะคะทำงานไปได้ดีและมีความสุขสบายสบายและการงานนี้ก็ยังสร้างเงินให้กับท่านได้ เป็นกอบเป็นกำดีนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะทำงาน ส่วนตัวจะทำธุรกิจ อันใดก็แล้วแต่ งานที่ท่านทำไม่ว่าธุรกิจเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันฉลกกับตัวท่านหมดในช่วงเดือนนี้ทำมาค้าขึ้นแล้วก็ งานก็ยังสร้างเงินสร้างกำไรกำไรให้กับท่านได้เป็นสุขได้เป็นปลื้มดีอยู่นะคะ หรือท่านที่ ทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็ถือว่า บรรทัดไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคทั้งเจ้านายก็ไม่มีปัญหาทั้งบริวารก็ไม่มีปัญหาก็ทำงานสบายๆหรือว่านักศึกษาเล่าเรียน หากแม้นว่าจะมีการสอบในช่วงเดือนนี้ท่านก็สอบผ่านฉลุยนะคะหรือว่าท่านเรียนจบแล้วต้องการไปสมัครงาน ถ้าเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ท่านไปสมัครงานอาจจะรออยู่สักนิดหนึ่งนะคะต้องต้องรอไปถึงช่วงครึ่งเดือนหลังเขาถึงจะเรียกท่านเข้าทำงานอะไรอย่างนี้นะคะก็คือมันจะล่าช้าจะติดขัดไปนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าก็ยังมีงานมีการทำอยู่ ต่อไปมาดูเรื่องการเงิน สำหรับการเงิน ช่วงครึ่ง ครึ่งเดือนแรก การเงินยังไม่ค่อยจะแจ่มใสสักเท่าไหร่ การเงินคือท่านนี้รู้สึกว่า ช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนนี้มีแต่รายการจับจ่ายใช้สอยเงินเยอะเลย ถึงจะมีรายได้เข้ามาจากทางนั้นจากทางนี้เข้ามาแต่มันก็สะพัดไป เข้ามาทางนี้สะพัดออกไปทางนั้นมันจะเป็นอยู่อย่างนี้มันยังทำให้ท่านนี้รู้สึกว่าตึงเครียดมาก โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกนี่แหละ ช่วงครึ่งเดือนแรกนี้งานก็ยังทำให้ท่านหงุดหงิดเงินก็ยังทำให้ท่านหงุดหงิดอีกนะคะ แต่ไม่เป็นไรช่วงจังหวะดวงของท่าน มันจะไปดีเอาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังอะไรอะไรมันก็ดีพร้อมไปหมด งานการที่ท่านยังมีปัญหาที่ท่านติดขัดอยู่ พอมาสู่ครึ่งเดือนหลังเท่านั้นเอง งานก็ดีทำธุรกิจส่วนตัวกุ๊กค้า ก็หลั่งไหลเข้ามารับใช้บริการท่านมากมายเอาเงินจากช่องทางนั้นทางนี้ก็สะพัดเข้ามาเริ่มจะได้เป็นปลื้มเริ่มจะมีความสุขในการสร้างเงินแล้วเอาเป็นว่าสรุปแล้ว การงานและการเงิน มันจะไปดีเอาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ก็ให้อดทนอดทนไปก่อนหากแม้นมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ให้อดทนอดกั้นไปก่อนนะคะพอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังแหละทุกอย่างก็ลงตัวดีโชคลาภก็เริ่มหลั่งไหลหมุนเวียนสะพัดมาดีมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามาดู เรื่องแห่งความรัก สำหรับเรื่องแห่งความรักแล้ว มันก็ยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะในช่วงเดือนมิถุนา แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองอย่างหนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ความรักสำหรับคนโสดนี้ คนไหนที่เป็นโสดอยู่ยังอยู่บนคานทองอยู่ ก็ขอให้อยู่บนคานทองไปก่อนนะยังไม่ต้องลงมาหรอก เพราะว่าช่วงเดือนนี้กามเทพอาจจะนอนหลับ นอนหลับก็เริ่มไม่ได้จับศรมาแผงปักอกปักใจนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่บนคานทองมีความสุขดีแล้วไม่ต้องลงมา เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ขอให้ท่านนี้ต้องทำใจแล้วเราไม่ต้องไปคาดหวังแห่งความรักหรอกนะคะ อยู่เป็นโสดมันอิสระดีแล้วนะคะมันอิสระดี ดังนั้นหากแม้นช่วงนี้หากแม้นมีใครมารักมาชอบมาจีบอะไรท่าน ก็ไม่ต้องไปคาดหวังไม่ต้อง ไปวางเป้าหมายแห่งความสำเร็จสมหวังหรอกนะคะ หากแม้เพราะว่าความรักช่วงนี้มันมีเข้ามาก็จริงมันมีเข้ามาผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปนะคะผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ก็ไม่ต้องไปเป็นจีรังยั่งยืนในความรักในช่วงนี้นะคะช่วงเดือนนี้เดี๋ยวพอช่วงเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมมันก็จะดีแล้วล่ะนะคะ สรุปแล้วคนที่เป็นโสดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดนะคะ ต่อไปเรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าเป็นครอบครัวนะคะ ด้านแห่งความรักความผูกสัมพันธ์ ครอบครัวนี้ มันยังไม่แจ่มใสนะคะ ดูมันยังไม่สวีทหวานกันมันยังดูจืดชืดเย็นชา มันยังดู ห่างเหินกันมันยังดู ห่างเหินจืดชืดเย็นชา หมางเมินต่อกัน หรือบางคู่ ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในครอบครัวเดียวกัน ก็จะบางคู่ก็อาจจะไปทำงานที่ตรงโน้นทำงานที่ตรงนี้บางคนก็อยู่จังหวัดนี้ก็ไปคนก็ไปทำงานตรงโน้นบางคนทำงานที่ประเทศไทยบางคนก็ไปทำงานที่ต่างประเทศ ดังนั้นความผูกสัมพันธ์มันก็เลยห่างเหินกันมันก็เลยยังต้องพัดพรากกันนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในบ้านหลังเดียวกันอยู่รวมกัน มันก็เหมือนกับ ห่างไกลกัน คือไม่สวีทหวานกันไม่สนใจกัน อาจจะเป็นเพราะต่างคนก็ต่างอาจจะมีหน้าที่การงานต้องการต้องการที่จะสร้างเงินสร้างงานกันเลยไม่ได้ใส่ใจ ในด้านแห่งความผูกสัมพันธ์เพราะว่าเคยอยู่ร่วมกันมาเนิ่นนานแล้วบางทีก็ยังอาจจะมีความรักใคร่กันแบบเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพกันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อยู่ อยู่ใกล้กันมันก็เหมือนอยู่ห่างไกลกันมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปมาดูด้านแห่งความรักดูด้านเคราะห์นะคะ ท่านก็โชคดีไม่มีเคราะห์พยันอันตรายใดๆนะคะ ทีนี้เรามาดู ดวงชะตาของท่าน ดวงชะตาของท่านมันจะไปดี ฟ้าจะเปิดทางให้กับท่านในช่วง วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ช่วงนั้นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันยังท่านยังอยู่ในมุมมืดหรือว่ายังอึมครึมอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักก็ดี ช่วงนั้นแหละท่านถึงจะได้แสงสว่างทุกสิ่งทุกอย่างก็จะหวนกลับมาทำให้ท่านนี้เป็นสุขงานก็จะเริ่มดีการเงินก็จะเริ่มดีก็จะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองสะพัดเข้ามาสู่จากช่องทางนั้นจากช่องทางนี้เอาว่าเป็นว่าดวงจะไปดีท่านจะมีเงินเป็นกอบเป็นกำก็โน่นเลยไปปลายเดือนนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีหมดเลย นะคะ โอเค แม่หมอก็จะ ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ ในการทำนายนี้แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงชะตาของคนใดคนหนึ่ง แต่การดูเป็นภาพรวม มันก็จะเกิดความแม่นยำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ทีนี้ว่า หากแม้นว่าใครต้องการที่อยาก จะตรวจเช็คดวงชะตาเพื่อเป็นดวงชะตาของเราโดยเพียงผู้เดียว นี้มันจะเกิดความแม่นยำจะหมังยิ่งนัก ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ เพราะว่า เมื่อท่านมาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้ ท่านก็สามารถที่จะจูนสื่อสารกับครูบาอาจารย์ แล้วเลือกไพ่ที่เป็นจริงเป็นดวงของท่านโดยแท้จริงนะคะ แม่หมอคิดค่าครูเพียงสองร้อยบาท สองร้อยบาทนี้จบทุกเรื่องถามได้ทุกเรื่องทุกปัญหา ไม่ว่าท่านจะมีปัญหาเรื่องอะไรหาหนทางออกไม่ได้ เมื่อท่านมาดูดวงชะตากับแม่หมอแล้ว ท่านมาเลือกไพ่แล้วไพ่ยิปซีและไพ่เลอนมองนี้ สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับท่านได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ก็มาดูกับแม่หมอที่บ้าน หากแม้ว่าใครไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน เพราะว่าบ้านอยู่ห่างไกลกัน อยู่คนอยู่คนละภาคอยู่คนละประเทศอะไรนี้ ก็ไม่เป็นไร เรามาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ โดยให้ท่านนี้ มา add ไลน์นะคะ แม่หมอจะให้ไลน์ ไอ ดี ไว้ ที่นี่นะคะ ให้ท่าน add ไลน์มา หรือท่านไม่สะดวกเกี่ยวกับ add add ไลน์ ไอ ดี ท่านก็ มามากดเพิ่มเพื่อนนะคะ กดเพิ่มเพื่อนแล้วตามด้วยเบอร์โทรของแม่หมอ คือเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะคะ แล้วไลน์มันก็จะเด้งกันมาเป็นเพื่อนกันมาเป็นเพื่อนกันในไลน์นะคะ หรือท่านอาจจะ search หา ก็ได้โดย พิมพ์คำว่าศูนย์ภาษาอังกฤษ ศูนย์ S W O N แล้วแล้วก็หรือหรือไม่ก็ search เขียนคำว่าศูนย์สอเสือสระอุนอหนูนะคะ แล้วไลน์ไลน์มันก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนกันนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ เราคอยพบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือน หน้าคือเดือนกรกฎาคมนะคะ ทีนี้ว่าบางคนบอกว่า อยากจะดูดวงแต่ว่าไม่อยากจะเสียค่าครู อยากจะดูฟรีดูให้ไหมคะ อยากจะดูฟรีก็ดูได้ค่ะ ขอเพียงให้ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนี้ ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ เมื่อกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอดีแล้ว ท่านก็ add ไลน์มาแล้วตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามนะคะ ท่านอยากรู้เรื่องอะไรตั้งคำถามมาแล้วก็บอกวันเดือนปีเกิด แล้วแม่หมอก็จะตอบให้ท่านฟรีเช่นกันนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจากไปณบัดนี้ขอให้ท่านจงอยู่ดีมีความสุขพ้นจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัย พ้นจากสภาวะเสียนจังไรทั้งหลายด้วยเถิดสาธุเพียงขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ